สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็สิมา ติดผ้าม่วงกะเทยครับ ก่อนสิติดผ้าเราเบิ่งกันนะครับว่าเราสิใช้ด้านใด อันนี้คือด้านหลังครับ มันสิบ่มันครับ อันนี้สิเป็นด้านหน้าครับ ผิวสิมันครับ ปกติเราสิเอา ด้านผิวมันออกนะครับ อันนี้คือว่าวนี่สิเป็นด้านหลังครับ อันนี้ แล้วเราก็จัดสัดส่วนนะครับ หามุม เพื่อให้ประหยัดผ้าที่สุดครับ ตอนนี้ผมก็ได้สัดส่วนนะครับ ที่ต้องการ เราใช้พื้นที่ ของผ้าให้ได้หลายที่สุดครับ ครับ ภาพด้านบน เราได้แล้วเราก็เอา ลูกตุ้มนะครับ หรืออิหยังก็ได้ครับที่มีน้ำหนักมาทับไว้ แต่อย่าหนักหลายนะครับ เดี๋ยวไม้เราสิหักครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ตึงผ้านะครับ ตึงผ้า ผมสิใช้กระดาษกาวครับ ในการตึงผ้า ตึงให้เหมาะสมนะครับ ตึงหลายก็บ่ดีครับ อันนี้คือตึง เหมาะสมนะครับ ต่อไปเราก็เตรียมกาวยาง เป็นกาวตาม้าครับ Dog X66 ครับ เป็นยางพาราผสม สารละลายทินเนอร์ครับ อย่าให้เขาดังนะครับ เดี๋ยวสิดึงดาวครับพี่น้อง อันนี้ก็แปรงสีฟัน ผมก็สิเริ่มทาจากปีกกันครับ ปีกเราก็สิทาใต้ นี่ครับข้างใต้ก่อนครับ ครับเราสิทาข้างใต้ก่อน ครับ อันนี้ก็ทาปีกด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดครับ ค่อยกด กดครับ ค่อยกดใจเย็นๆครับ บ่ต้องฟ้าวครับ ครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของ ผ้า ติดกับกาวแล้วก็ เชื่อมสัมผัสกับ ปีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับมันสิติดกันจั่งซี้ครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ก็ติด ปีกแม่ กับปีกลูกแล้วนะครับสิเป็นลักษณะนี้ครับ หาจัก10 นาทีครับ ให้มันแห้งก่อน แล้วเราจั่งสิมาเล็มผ้าครับ อันนี้ ปีกลูกครับ เราติดเพื่อรักษาทรงไว้ครับ แล้วผ้ามันสิย่อ เราต้องติดแบบนี้ก่อนครับเป็นอันดับแรก ต่อไปเราก็สิ ทำการตัดผ้าบ่จำเป็นออกนะครับ ครับสิเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ ครับก็สิได้ทรงพอดี ถ้าให้มันแห้งจักคราวครับ ประมาณ10 ถึง 15 นาทีครับ อันนี้คือเราได้เล็มผ้าออกแล้วครับผ้าที่บ่จำเป็นออก กรรไกรตัดผ้าควรจะเป็นกรรไกร สำหรับตัดผ้าโดยเฉพาะนะครับ จั่งบ่เสียอารมณ์ครับตอนเราตัดผ้า ครับอันนี้ก็โซโล่ครับ สำหรับตัดผ้า ด้ามหนึ่งก็100 กว่าบาทครับบ่แพงครับ บ่ได้ขายของนะครับ แนะนำอุปกรณ์ครับ ส่วน ปลายปีกแล้วครับเราก็บากผ้าออก อันนี้ห้องล่างปลายปีก เราก็บากผ้าครับ หลังจากนี้แล้วเราก็สิทากาวครับ ทากาวไล่ขึ้นไปครับ จนไปฮอดสุดครับ แล้วเราค่อยๆตึงผ้าครับ เริ่มจาก หม้อง ใกล้อกครับค่อยตึงผ้ามาครับ ตึงผ้ามาใจเย็นๆครับ อันนี้ผมสิตัดเพื่อประมาณ นิ้วครึ่งครับ เพื่อให้มือเราสามารถ ตึงผ้าได้ง่ายขึ้นครับ อย่าไปตัดสั้นนะครับ เราจะเฮ็ดงานยากครับ ผมตัด 1.5 นิ้วขึ้นไปครับ เพื่อให้เฮ็ดงานง่ายขึ้นครับ ครับบ่ต้องไปเสียดายครับ ตัดยาวๆไปเลยครับ ค่อยๆดึงขึ้น ค่อยลูบครับใจเย็นๆครับ บ่ยากนะครับ นี่เป็นลักษณะการเก็บกาวรอบสองครับ สิเป็นลักษณะนี้ครับ ผ้าของผมตัวนี้ครับบ่จำเป็นต้องบาก บ่ต้องจำเป็นต้องบากส่วนโค้งของปีกนะครับ เพราะว่าผ้าตัวนี้จะมีการยืดหยุ่น เหมาะสมครับ ครับ เบิ่งของผมครับ ผมสิบ่บากเลยครับ ทากาวแล้วก็ดึงผ้าเลยครับ ไล่จากตรงกลางมาครับ ไล่มาไล่มา ครับ ผ้าตัวนี้บ่จำเป็นต้องบากครับ เสียเวลาซื่อๆครับ บ่ต้องบากบ่ต้องหยังครับ ดึงผ้าคือได้เลยครับ กาวแห้งแล้วจั่งคัตเตอร์กรีด กรีดครับ กรีดดึงออก ครับ บ่ได้ยากครับ ติดผ้า คลิปนี้เฮ็ดสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เริ่มต้นในการติดว่าวครับ เป็นสาระสำคัญครับ มีประโยชน์ บ่หลายก็น้อยครับ อันนี้ก็ติดผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กาวแห้งมื้ออื่นเช้าครับ มื้ออื่นครับ หรือตอนเลิกงานครับ 5 โมงแลง สิมากรีดผ้าอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว กรีดผ้าก็เอากาวยูฮูนะครับ เก็บงานอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ บ่ยากครับ ติดผ้าลองเฮ็ดเบิ่งครับ อยากให้พี่น้องมาเล่นว่าวนำกันครับ ใครก็ไปเล่นอย่างอื่นครับ ถ้าเล่นสาวนี่ โอ๊ย หมดเงินหลายครับ สั่วสิได้เขานะครับ โอ๊ย หมดเงินหลายครับ นี่ผมจะติดกระดาษกาวไว้นะครับ หม้องเป็นปมมัดครับ หม้องนี้เป็นปมมัด สิติดกระดาษกาวไว้ก่อนครับ ยามเรากรีดผ้านะครับ ปมมัดนี่มันจั่งบ่เฮ็ดให้ผิวผ้ามันเสียครับ เพราะว่าเราสิ หะไปหะมานะครับ ถูไปถูมา หม้องปมมัดนี่มันสิถลอก ผมก็เลยติดกาวไว้ครับ ตรงปมมัดนี่ครับ ติดกระดาษกาวไว้ พอเรากรีดผ้าแล้วเราจั่งถอดออกครับ